ทางด้านกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ภายใต้การนำของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดี DSI ค่ะ มีการมอบหมายให้พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม ผู้อำนวยการกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดปฏิบัติการสืบสวนคดีเขากระโดง หลังจากได้รับข้อร้องเรียนนะคะในเรื่องของการครอบครองและออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ดินของรัฐและการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ DSI ก็มีการเดินหน้ารวบรวมข้อมูลจากหลายหน่วยงานอาทิ กรมที่ดินการรถไฟและจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ว่าล่าสุดค่ะ DSI ได้รับแผนที่ดั้งเดิมของการรถไฟปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ซึ่งแนบท้ายพระราชกฤษฎีกา และมีมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน ตรงตามกฎหมาย จากนั้นก็จะมีการนำภาพดังกล่าวนะคะ ไปซ้อนทับกับภาพถ่ายดาวเทียมปัจจุบันค่ะ แล้วก็จัดทำเป็นแผนที่การจัดซื้อที่ดิน ประกอบพระราชกฤษฎีกา เพื่อเปรียบเทียบการใช้ประโยชน์ของที่ดินในอดีตกับปัจจุบันค่ะ ผลการเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าขอบเขตที่ดินใดอยู่ในกรรมสิทธิ์การรถไฟ แล้วก็พื้นที่ใดที่ถูกบุคคลหรือว่าหน่วยงานอื่นครอบครองค่ะ
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียด DSI จัดทัพ ในการลงพื้นที่บุรีรัมย์วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมเพื่อตรวจสอบที่ดินเขากระโดงกว่า ห้าพัน ไร่นะครับ สรุปว่าเดี๋ยว DSI เนี่ยจะไปคุยกับหน่วยงานไหนบ้าง
DSI นะคะก็มีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง สิงหาระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ แล้วก็จะไปเข้าพบกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ค่ะ เช่น สำนักงานที่ดินจังหวัด สำนักงานจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อไปขอข้อมูลในการถือครองที่ดินเขากระโดงค่ะ สำหรับข้อมูลที่ต้องตรวจสอบนะคะ ก็มีมากถึง เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลง ซึ่งอยู่ในสารระบบที่ดิน แล้วก็ยังรวมถึงการสำรวจ สิบสอง หน่วยราชการที่ตั้งอยู่บนพื้นที่พิพาทอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นะคะ การลงพื้นที่เจ้าหน้าที่ DSI ก็มีการไปสอบปากคำเจ้าหน้าที่การรถไฟค่ะ เพื่อยืนยันข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงค่ะ หลังจากที่ลงพื้นที่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ DSI ก็จะมีการสรุปผลการสืบสวน แล้วก็เสนอให้อธิบดีรับเป็นคดีพิเศษ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าการยกระดับเป็นคดีพิเศษก็จะทำให้การสอบสวนเข้มข้นยิ่งขึ้น มีอำนาจในการตรวจสอบเชิงลึกค่ะ แล้วก็สามารถขยายผลไปถึงผู้เกี่ยวข้องในทุกระดับค่ะ
คราวนี้มีแหล่งข่าวด้านกฎหมายจาก DSI มาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง คำพิพากษาสาเขากระโดง
คือทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของ DSI นะคะ มีการเปิดเผยว่าคำพิพากษาศาลปกครองกลางได้ตัดสินถึงที่สุดแล้ว ว่าที่ดินพิพาททั้งหมดเป็นที่ดินของรัฐ แล้วก็อยู่ในกรรมสิทธิ์ของการรถไฟค่ะ ตามพรบจัดวางการรถไฟและทางหลวง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ประเด็นสำคัญก็คือคำพิพากษานี้ไม่ได้จำกัดผลผูกพันเฉพาะคู่ความ แต่ว่ามีผลบังคับใช้ในวงกว้างต่อบุคคล หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นั่นก็หมายความว่าการถือครองพื้นที่ดินในพื้นที่เขากระโดง ที่ขัดกับคำตัดสินดังกล่าวค่ะ ย่อมถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านฝ่ายกฎหมายของคนบุรีรัมย์ค่ะ ก่อนหน้านี้มีการอ้างว่าแผนที่ของการรถไฟใช้มาตราส่วนผิดพลาด แต่ว่า DSI ก็ยืนยันว่าแผนที่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถูกต้องแล้ว แล้วก็มีการรังวัดร่วมระหว่างกรมที่ดินกับการรถไฟเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการใช้ จี พี เอส ยืนยันแนวเขตแดน ทำให้ข้ออ้างเรื่องมาตราส่วนผิดก็ไม่สามารถใช้ในการหักล้างได้ค่ะ
สรุปเดี๋ยวสิ้นเดือน มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม สิบเก้าถึงยี่สิบสอง DSI ลงพื้นที่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็สิ้นเดือนสิงหาคมจะเสนอให้อธิบดี DSI รับเป็นคดีพิเศษ แล้วก็หลังจากนี้ก็เท่ากับว่าพอรับเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ย DSI จะมีอำนาจ สืบสวนเต็มรูปแบบใช้อำนาจพิเศษได้นะครับ ทั้งอายัดเอกสารตรวจสอบเส้นเงิน สืบค้นข้อมูลเชิงลึก ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะบานไปถึงเรื่องคดีฟอกเงินหรือเปล่า
ค่ะ
อืม อันนี้ก็ในส่วนเขากระโดง